ทำไมฉันถึงตื่นเต้น มันแกะได้จริงๆ ตื่นเต้นจริง
ว้า
เข้าใจยัง
ว่า
ทำไมตื่นเต้น
ไอเด็กนี่มันไปซื้อตัดหน้าฉันนะ
ถูกใจนะคะ
ไม่ถูกได้ไงไปลองด้วยกันค่ะ ไปแอบซื้อมาตอนไหน พูดสิ
มันลดราคาอยู่
อ๋อซื้อของลดราคาให้ฉันนะ
ไม่ใช่ซื้อปุ๊บไอ้นี่ก็พูดถึงบ่อยจังเลยจะซื้อให้ได้เลย
ฉันฝากพี่แฟนซื้อแล้วค่ะ
แล้วฉันก็บอกพี่แฟนแล้วว่าถ้าโอบมีทีฝากซื้ออะไรไม่ต้องซื้อให้มันค่ะ ฉันพูดดักไว้เลยว่าถ้าไอ้ตอนนี้มันส่งอะไรไป ไม่ต้องซื้อให้มัน สำเร็จแล้วนะคะ จะสั่งให้ได้เลย อยู่ดีก็อยากได้ขึ้นมา พูดจังอุ้ยปีนี้ได้รองเท้าเยอะแน่เลยหมั่นไส้ ทำไม